สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำแซนด์วิชพับหน้าฝอยทองแบบง่ายๆครับเพื่อนๆสามารถนำไปทำขายได้เลยครับ วัตถุดิบของเราก็มีไม่กี่อย่างครับเพื่อนๆก็มีปังปอนครับ แล้วก็มีดปาดมีดสไลด์ครับ ฝอยทองครับเพื่อนๆ แล้วก็ครีมครับ ครีมเป็นครีมเค้กนะครับเดี๋ยว ผมจะมาบอกวิธีการตีครีมแบบง่ายๆอยู่ครับ ยังไงเพื่อนๆก็กดติดตามไว้เลยนะครับผมจะมาบอกวิธีการตีครีมแบบง่ายๆครับเพื่อนๆสามารถนำไปทำแซนด์วิชหรือทำเค้กหน้าเค้กได้เลยครับตีแบบง่ายๆตามสไตล์เชฟไก่ครับเพื่อนๆแล้วก็มีกล่องครับกล่องสำหรับใส่แซนด์วิชของเราแล้วก็มีแม็กหรือที่เย็บกระดาษครับผม เรามาลงมือทำกันเลยครับเพื่อนๆ ผมจะทำให้เพื่อนๆดูสี่กล่องนะครับผม กล่องหนึ่งเราจะใช้ปังปอนอยู่สองแผ่นนะครับเพื่อนๆ เราจะไปขายชิ้นละยี่สิบบาทครับหรือว่าเพื่อนๆก็สามารถนำไปทำแจกคนเฒ่าคนแก่หรือว่าเพื่อน ญาติก็ได้ครับผม ญาติพี่น้องก็ได้ครับ ทำแบบง่ายๆครับเพื่อนๆกินอร่อยครับผม ปาดขอบนี้ให้ขาวเลยนะครับเพื่อนๆสีดำๆเอ้ยสีน้ำตาลนี้ครับ เราปาดทิ้งไปเลยครับผม ปังปอนเราปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็เอา มา เฮ้ยลืม นี่ครับทาครีมของเราได้เลยครับเพื่อนๆทาให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ ให้ทั่วแผ่นไปเลยครับเพื่อนๆแล้วเราก็เอา ฝอยทองของเราใส่ตรงกลางไปเลยครับเพื่อน เพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับ ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ทำครับภายภาคหน้าครับ กดติดตามไว้เลยครับ ผมจะมีวิธีทำขนมแบบง่ายๆมาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้อยู่ เรื่อยๆครับเพื่อนๆสามารถนำไปทำขายเลยเลยครับผม ทำแบบง่ายๆครับทำขนมแบบง่ายๆครับเพื่อน
Seen a lot of change, Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the
เราใส่ครีมกับฝอยทองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เอา เราก็มาลงมือใส่กล่องกันเลยครับเพื่อนๆ
Just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change,
ที่การใส่กล่องนะครับเพื่อนๆ จับมาแบบนี้เลยครับ เป็นพับแบบนี้เลยครับเพื่อน แล้วเราก็เอาลงฝั่งหนึ่งแบบนี้ครับ แล้วก็เอาชิ้นที่สอง ที่สองก็แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ คอมเมนต์สอบถาม ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆแซนด์วิชพับฝอยทองของเราครับผม ถ้าเพื่อนๆมีสติกเกอร์ ชื่อร้านของเพื่อนๆก็เอามาติดได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ แซนด์วิชพับของเรานี้ดูสวยมากขึ้นครับผมจะได้ดูมีราคาครับเนี่ยครับเอามาติดตรงนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับเพื่อนๆดีครับ เชฟไก่ดูดนิ้ว